รายการ Pet Lover by Jerhigh สัปดาห์นี้ เราขอพาคุณผู้ชมไปแอวเหนือกันเจ้า กับพวกเราสามสาวแห่งวงการ pet friendly ที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในแบบคนรักสัตว์กันค่ะ แต่ก่อนเดินทางต่อเราขอเช็คอินเข้าที่พักกันก่อนค่ะ และที่พักของเราในวันนี้ก็คือ Four O'Clock Hotel ค่ะ พอเข้ามาด้านในแล้วก็ต้องร้องว้าว เพราะโรงแรม Four O'Clock Hotel มีการออกแบบสไตล์ modern boutique ที่ผสมกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ออกแบบโดยเน้นการให้พื้นที่โล่งโปร่งและใกล้ชิดธรรมชาติ มีต้นไม้และดอกไม้ที่ถูกออกแบบอย่างลงตัว เนรมิตสวนสวยหน้าห้องพัก และเด่นไม่แพ้กันกับสระว่ายน้ำสีฟ้าสดใส เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสถึงธรรมชาติ ออกซิเจนบริสุทธิ์แบบเต็มที่ ให้บรรยากาศเสมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่อบอุ่นเป็นกันเอง ที่สำคัญโรงแรม Four O'Clock เป็น pet friendly สามารถนำสัตว์เลี้ยงแสนรักมาพักด้วยได้เลยจ้า
โรงแรมของเราชื่อ Four O'Clock Hotel นะคะ ซึ่งชื่อ Four O'Clock เนี่ยมันเกิดจากการที่ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นของคุณแม่ของฝน แล้วก็ท่านก็มอบให้ฝนมาทำโรงแรม แล้วก็ดอกไม้ที่เป็นดอกที่ชื่นชอบของคุณแม่ก็คือดอกบานเย็นนะคะ ฝนก็เลยเลือกที่จะเอาดอกบานเย็นเนี่ยมาเป็นธีมแล้วก็เป็นสีของโรงแรม ซึ่งดอกบานเย็นเนี่ยในชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Four O'Clock Flower ค่ะ ก็ที่นี่เป็นห้องพักที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เราเน้นกระจกบานใหญ่เพื่อที่จะได้รับแสงธรรมชาติ แล้วก็ส่วนพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเราก็จะเน้นจัดสวนเยอะๆ แล้วก็เราก็มีสระว่ายน้ำบริการด้วยค่ะ สระว่ายน้ำของเราเนี่ยตั้งใจทำมากก็คือเราใช้โมเสกแผ่นเล็กนะคะ เป็น 6 สีสลับลายกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาแสงมันส่องกระทบอะเราจะรู้สึกถึงความระยิบระยับของพื้นสระน้ำนะคะสระว่ายน้ำสวยก็ถ่ายรูปสวยนะคะ มีหลายมุมด้วย มุมสวนก็มีมุมสระว่ายน้ำก็มี บ่อน้ำเนี่ยเรามีตั้งแต่ ก่อนที่จะสร้างโรงแรมแล้วนะคะ ทางภาคเหนือนะคะ คนเหนือหรือคนเชียงใหม่เนี่ยคือเราจะไม่ถมบ่อนะคะ เป็นความเชื่อโบราณนะคะว่า ถ้าถมบ่อแล้วจะโชคร้าย ก็เลือกที่จะตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแทนนะคะ ฉะนั้นก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งสำหรับการถ่ายรูปของทุกคนค่ะ เรามีห้องพักทั้งหมด 31 ห้องนะคะ มีทั้งหมด 6 room type นะคะ เดี๋ยวขอเริ่มตั้งแต่ type แรกนะคะ เป็น Studio King นะคะ เป็นห้องไซส์เล็กสุดนะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้อง Superior Superior เนี่ยเราจะแยกออกมาเป็น 2 ประเภทก็คือ Superior King ก็คือเตียง King size 6 ฟุตกับ Superior Twin ก็คือเตียง Twin สำหรับเหมาะสำหรับเพื่อน หรือว่าพี่น้องมาพักก็คือห้องนี้จะเหมาะมากนะคะ ถัดมาก็คือจะเป็นห้อง type Deluxe นะคะ Deluxe ห้อง Deluxe เนี่ยก็คือจะแตกต่างจากห้องอื่นๆตรงที่ว่ามีระเบียงข้างหลังนะคะ ฉะนั้นนะพื้นที่มันค่อนข้างจะใหญ่กว่าห้องอื่นเลย ถัดมาก็จะเป็น Grand King Grand King เนี่ยสำหรับคนที่ชอบพักชั้น 2 นะคะ ซึ่งมันจะเป็นห้องที่ceiling ค่อนข้างสูงทำให้ห้องดูโปร่ง แล้วก็มีแสงธรรมชาติเยอะนะคะ และห้อง type สุดท้ายก็คือ Connecting Room นะคะ Connecting Room หรือ Family Room นะคะจะเป็น 2 ห้องติดกันนะคะ มีประตูเชื่อมหากัน ก็ห้องหนึ่งเป็นเตียง 6 ฟุต อีกห้องหนึ่งเป็นเตียง twin 2 เตียง ตัวเตียงเนี่ยฝนก็คัดสรรอย่างดีนะคะ เป็นเตียงที่มีคุณภาพสูงนะคะ นอนสบายนะคะ ได้รับการคอมเมนต์จากลูกค้าทุกท่านนะคะ ว่านอนสบายจริง ๆ แล้วก็ตัวห้องของเรานะคะ ให้space เต็มที่ห้องเป็นห้องที่ค่อนข้างกว้างอยู่แล้วทุกห้องค่ะคอนเซปต์ของโรงแรมเราต้องการจับความไฮเทคเข้ามานะคะ ฉะนั้นก็เริ่มตั้งแต่ตัวล็อกของห้องพักเลยก็คือ ตัวล็อกตรงประตูเนี่ยมันทำได้ทั้ง 3 ระบบ เช่น คุณจะใช้คีย์การ์ดก็ได้ คุณจะใช้สแกนนิ้วมือก็ได้ หรือคุณจะใช้เป็น password กดเข้าห้องก็ได้นะคะ โดยส่วนตัวฝนเนี่ยฝนรักสุนัขนะคะ ฝนเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งชื่อว่าน้องควีนเป็นพันธุ์ชิวาว่าพันธุ์เล็กนะคะ ช่วงของโควิดนะคะ ก็คือฝนก็พาควีนมาพักที่นี่ด้วย คือเขาก็เคยอยู่ที่นี่ค่ะ ก็คือควีนเนี่ยเป็นขวัญใจของพนักงานและลูกค้าทุกคนที่นี่ต้อนรับแขกมากโดยปกติเนี่ยฝนจะพาควีนไปด้วยนะคะ ไปไหนตามร้านต่างๆ ในเชียงใหม่นี่คือฝนก็พาไปหมดนะคะทีนี้ฝนก็เล็งเห็นว่ามันก็น่าจะมีคนแบบฝนเนี่ยแหละ ที่เขาจะท่องเที่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเขา ประกอบกับช่วงนั้นมันเป็นเทรนด์ด้วยฝนเลยคิดว่าเออมันน่าจะ work นะฝนก็เลยเปิดโรงแรมนี้ให้มันเป็น pet friendly ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางพร้อมสัตว์เลี้ยงนะคะ พาน้องหมาน้องแมวมาเที่ยวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องไซส์เนี่ยเราไม่ได้จำกัดนะคะจำนวนตัวเราก็ไม่ได้จำกัดแล้วเราก็ไม่ได้ชาร์จเงินเพิ่มด้วย แต่ว่าเราจะไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงลงสระว่ายน้ำหรือเข้าในส่วนของห้องอาหารนะคะ ตรงนี้เนี่ยอยู่หลังมชนะคะ ก็คือเราอยู่ใกล้มหาลัยเชียงใหม่มากนะคะ ถ้าแหล่งท่องเที่ยวก็จะเป็นสวนสัตว์เชียงใหม่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดพระเจ้าทันใจหรือวัดดอยคำนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าจะไปในคูเมืองหรือในเมืองเก่าก็คือใกล้มากสำหรับไผ่ที่สนใจมาแอ่วเจียงใหม่นะเจ้า ฝนขอเจิญจวนมาพักที่ Four O'Clock Hotel นะเจ้า ห้องของเฮาตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น กว้างขวาง และไผ่ที่จะพาสัตว์เลี้ยงมาแอ่วโตยก็อย่าลืมเฮานะเจ้า ยินดีเจ้า
แต่ก่อนจะไปเที่ยวกันต่อพวกเราก็ขอตัวแวะไปที่โลตัสสาขาคำเที่ยงกันหน่อยนะคะ เพราะที่นี้เขาเอาใจคนรักสัตว์มากๆเลย กับร้านเพชรอัพแห่งใหม่ ซึ่งมีบริการต่างๆ มากมายไว้ให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นบริการโรงแรมสัตว์เลี้ยง บริการอาบน้ำตัดขน และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่ยกขบวนมาให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย รวมไปถึงอาหารสัตว์นานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ที่นี่เขาก็มีบริการอย่างครบครันเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือ ขนมแสนอร่อยอย่าง Jerhigh และจินนี่นั่นเอง โอ้โห shelf ใหญ่เบ้อเร่อเลย
นี่เลย Jerhigh Snack นะคะ มีหลายรสชาติด้วยกัน แต่ว่ารสชาติโปรดแล้วก็ยอดนิยมก็คือจะเป็น milky ที่สำคัญยังมี Duo Stick ด้วยนะคะ ที่จะเป็น stick สอดไส้นะคะ ก็รวมถึง Jerhigh Morning Time แล้วก็ Jerhigh Bedtime ด้วย เออเอาสิคือที่นี่ครบมากเลย
แต่เอ๊ะนั่นคุ้นๆนะเนี่ย นั่นมันหมูอ่ะไม่ใช่อ่ะวัวอ่ะไม่ใช่ นั่นมันน้องแพนด้ายูทูบเบอร์และเจ้าของเพจแพนด้ากุ๊กกุ๊ก by ด้าดึงดาวนี่ แหม อินเทรนด์ไม่เบาเลยนะ เห็นจับ Jerhigh แน่นขนาดนี้ item โปรดใช่ไหมล่ะ เอาข้าบไปแล้ว ชอบไม่ชอบภาพมันก็ฟ้องอยู่ เอาเป็นว่าชาวเชียงใหม่คนไหนอยากได้สินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยง มาที่เพชรอัดสาขาโลตัสคำเที่ยงได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน และสถานที่เที่ยวต่อไปที่เป็น pet friendly ก็ต้องที่นี่เลย Folklosophy Cafe คาเฟ่วิวทุ่งนาสไตล์มินิมอล และสุดยอดเค้กโฮมเมดแสนอร่อย
คอนเซปต์ของร้าน Folklosophy Cafe จะเน้นความอบอุ่นนะครับ เหมือนนั่งกินกาแฟอยู่ที่บ้าน แล้วก็ความใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ มีทั้งทุ่งนาแล้วก็มองเห็นวิวภูเขาครับ ความเป็นเหมือนบ้านชนบทในญี่ปุ่นนะครับ เน้นงานไม้งาน craft พวกของตกแต่งมินิมอลหน่อยๆ ส่วนสวนก็เราก็จะออกแบบให้อิงกับตัวร้านก็คือจะให้ มีความคล้ายๆเป็นญี่ปุ่นนิดๆนะครับแล้วก็คนมาก็รู้สึกว่าสบายตาสบายใจพวกนี้ครับทั้งในและนอกร้านเนี่ยก็จะเห็นสีเขียวของต้นไม้อยู่นะเพราะว่าก็เป็นคนที่ชอบพวกต้นไม้ชอบสวนอยู่นะครับอยากให้บรรยากาศเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัด
พูดถึงความเป็น pet friendly ที่ร้านนิดนึงค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วก็จุดกำเนิดมาจากว่าเราก็เป็นคนเลี้ยงสุนัขมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลี้ยงสุนัขมาตลอดแล้วพอเริ่มทำร้านเนี่ยตอนช่วงแรกๆเนี่ยน้องเขาก็จะเดินเที่ยวไปมาอยู่ในร้านอยู่แล้วแล้วพอมีลูกค้าเข้ามาเอ้ยเขาก็มาเล่นด้วยแล้วเขาก็เริ่มว่าเอ้ยพอมีบางคนที่เป็นเจ้าของสุนัขด้วยก็มาสอบถามว่าที่เนี่ยเอาสุนัขมาได้ไหมเราก็เลยได้เป็นไอเดียว่าแบบว่าเอ้ยงั้นเราก็ลองเปิดเป็น pet friendly ให้พาสุนัขเข้ามา เที่ยวเล่นได้เลยดีกว่านะครับเอาเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กพอเพราะกลัวว่าพันธุ์ใหญ่เดี๋ยวว่าเอ้ยเขาจะ alert แล้วจะที่ไม่พอแต่ว่าพอหลังๆมาก็ทุกคนก็มาได้ทุกสายพันธุ์แล้วครับก็คือทั้งน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นก็ได้นะครับทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะครับแล้วก็ที่เคยเห็นแปลกๆก็จะมีน้องเต่าเต่าก็ พามา <laughs> เคยเห็นลูกค้าก็พามาถ่ายรูปเล่นอย่างเงี้ยครับ น้องหมานะครับก็ที่ร้านจริงๆก็จะเลี้ยงบีเกิลอยู่2ตัวนะครับแล้วก็จะมีพันธุ์ผสมอยู่อีก1ตัวแต่ตัวที่จะออกมารับแขกบ่อยๆก็คือจะเป็นพี่มะเฟืองนะครับตัวนี้พี่มะเฟืองก็อายุ11ปีแล้วถ้ามีลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยก็จะ เดินออกไปต้อนรับตรงตั้งแต่ทางที่จอดรถหรือว่าเดินไปส่งบ้างนะครับหรือว่าก็ มาเล่นด้วยนะครับแต่ว่าก็พอเป็นสุนัขอายุเยอะนะก็จะมีความอินดี้นิดๆนะครับก็จะแล้วแต่อารมณ์ถ้าวันไหนอารมณ์ดีเนี่ยคือมาแน่ ได้เจอแน่ครับ แล้วก็ส่วนหลานชายนะครับน้องควินนะครับก็ตอนนี้ก็พามา train งานที่ร้านนะครับก็ มาช่วยบ้างช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ช่วยเสิร์ฟช่วยต้อนรับนะครับก็จะเป็นขวัญใจอีกหนึ่งคนของที่ร้านครับ
ค่ะแล้วในส่วนของ คุณมี่เองค่ะมีการดูแลน้องหมายังไงคะ
ถ้าเป็นพี่มะเฟืองเนี่ยเขาก็จะ มีความนิ่งแล้วเขาก็จะเดินเที่ยวออกกำลังเองของเขาถ้าเป็นอีก2ตัวที่เลี้ยงอยู่เนี่ยเราก็จะพาเดินออกกำลังเช้าเย็นนะครับ แล้วก็ ส่วนการเรื่องพวกอาหารก็จะกินอาหารเม็ดแล้วก็จะมีขนมน้องหมานะครับเป็นรางวัลเวลาที่แบบว่าเนี่ยเขามาช่วยต้อนรับแขกอย่างนี้นะครับแล้วก็ นั่นก็จะเป็นพวกสุขภาพโดยทั่วไปแต่ว่าสุนัขตัวเองจะโชคดีที่ว่า สุขภาพค่อนข้างแข็งแรงไม่ค่อยป่วยเป็นโรคก็จะเป็นการทำวัคซีนประจำปี ที่ร้านก็จะบริการทั้งเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่นะครับ เครื่องดื่มก็จะมีทั้งกาแฟชานะครับ อิตาเลียนโซดานะครับโกโก้ หรือถ้าจะเป็นในส่วนของเบเกอรี่ของร้านเราก็จะเป็นเบเกอรี่ homemade นะครับ ก็จะมีทั้งเค้ก ก็จะหมุนเวียนรสชาติไปตามแต่ละสัปดาห์ หรือจะเป็นพวก soft cookie นะครับ ไฮไลท์ที่ต้องมาทานถ้าเป็นในส่วนของกาแฟแล้วกัน กาแฟก็จะเราก็จะ recommend ตัววานิลาลาเต้นะครับ แล้วก็ชาเขียวมัทฉะเย็นนะครับ ชาพีชนะครับ ส่วนเบเกอรี่เนี่ยก็จะแนะนำที่ลูกค้ามาแล้วติดใจก็จะเป็นเค้กแครอทนะครับ เค้กชาไทย แล้วก็ตัว soft cookie นะครับ ลูกค้าก็ส่วนมากก็คือหนึ่งเลยก็ชอบเรื่องของเครื่องดื่มนะครับ รสชาติของเครื่องดื่ม รสชาติของขนม แล้วก็บรรยากาศนะครับ ในเรื่องของความเป็น pet friendly เนี่ยก็จะ ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มนี้เยอะนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็คือจะมีมาอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าเป็นกลุ่มหลักของที่ร้านเลยที่พา น้องๆมาเที่ยวเล่นแล้วพอเขาถ่ายรูปแล้วลงไปสู่โซเชียลเนี่ยก็เลยกลายเป็นเริ่มเป็นที่รู้จักว่าร้านนี้เป็น Pet Friendly Cafe แล้วก็เริ่มพามากัน ขอฝากร้าน Folklosophy นะครับ ก็ถ้าใครอยู่เชียงใหม่หรือมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วต้องการหาที่นั่งจิบกาแฟกินขนมนะครับ บรรยากาศชิลๆนะครับไม่เร่งรีบ แล้วก็เชิญที่ร้าน Folklosophy Cafe นะครับ Folklosophy Cafe นะครับก็อยู่โซนสันทรายนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ เปิดบริการนะ9โมงถึง6โมงเย็นนะครับ วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็หรือว่าติดตามได้ในช่องทางเพจนะครับ ก็คือ Folklosophy Cafe นะครับ IG ก็ folklosophy.cafe นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0827794078 ครับ
ไหนๆมาเชียงใหม่กันทั้งที จะให้เที่ยวอยู่แต่คาเฟ่ในเมืองก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะคะ ที่เที่ยวต่อไปเราขอขึ้นที่สูงกันหน่อย ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด และชมวิวเทือกเขาแบบพาโนรามากันค่ะ แต่ที่นี่เขาไม่ธรรมดา เพราะเขามี PR เป็นเจ้าแก่ขนปุยคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวกันด้วยล่ะค่ะอื้อหือน่ารักมากๆเลย น้องแกะจ๋าพี่มาแล้วจ้า
และตอนนี้เราก็อยู่ที่
บ้านแกะแม่ขี
บ้านแกะแม่ขีค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อยากรู้แล้วว่าที่บ้านแกะแม่ขีค่ะ มีคอนเซ็ปต์ประมาณไหนคะ
อยากให้เป็นเหมือนเทพนิยาย
สวยจริงค่ะ
ใช่จะเห็นว่าการตกแต่งที่เนี่ยค่ะ ก็คือจะแบบธรรมชาติเลย สามารถมองเห็นวิวภูเขาได้ 360 องศาเลย แล้วที่นี่มีแกะประมาณกี่ตัวคะ
มีทั้งหมด 40 ตัวค่ะ
ใน 40 จะมี Corriedale แบบพันขนแท้100% Corriedale แล้วก็มีบลอนด์
แล้วแต่ละสายพันธุ์นี่มีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
เรื่องขนจะดูแลคล้ายๆกันครับผมเน้นเรื่องอาหารน้ำให้มันถึงให้แบบมันกินอิ่ม สารอาหารพออย่างเงี้ยฮะครับแล้วก็ขนมันก็จะสวยงามตามธรรมชาติของมันเลย
เห็นว่าน้องแกะทุกตัวที่เนี่ยมีชื่อไหมคะ
มีชื่อค่ะ
มีชื่อหมดเลย
มันตอนนี้มันจะมีตัวเด่นๆที่มีชื่อที่เราตั้งให้แล้ว แล้วก็จะมีที่เป็นแม่ทุนหัว คือแม่ทุนหัวเนี่ยมาตั้งชื่อให้น้อง มาอาบน้ำเหมือนอุปถัมภ์น้องเลยค่ะ
จะเห็นว่าน้องในฝูงแกะเนี่ยมีแกะดำอยู่ตัวเดียว
ใช่ค่ะ
ทำไมถึง <laughs> มีแกะดำแค่ตัวเดียวคะ
ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น แกะดำของเราตัวเนี้ยเป็นจ่าฝูงนะคะ
อันนี้ใช่แกะดำไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้พันธุ์
อ้าวเหมือนกัน
บอร์ดอนคอลลี่ฮะ
Border Collie ค่ะ
กรีนซิด
น้องกรีนเนี่ยเป็นหมาต้อนแกะเหรอคะ
ใช่ค่ะตั้งใจฝึกให้ต้อนแกะ
เขาต้อนได้ไหม
ตอนนี้ต้อนกลับคอกได้อย่างเดียว
เอ้ยได้หรอ
อุ้ยเก่งแล้วนะ3 เดือนน่ะ
ใช่เพราะว่า
แกะที่นี่หมายถึงว่าจะอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วก็กลับคอกเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนเช้าก็ปล่อยออกมา ตอนเย็นก็กลับ โดยปกติเป็นเรื่องที่น่ารักมากเลยประมาณ5 โมงนะคะ โดยประมาณ5 โมงเนี่ยน้องแกะจะเข้าแถวเพื่อกลับบ้าน
เข้าแถวเอง
ใช่
เอง
เอากี่โมงแล้วคุณ
ประมาณ 5 โมงค่ะ
ประมาณ5 โมงฮะ
ตอนนี้4 โมงอีกชั่วโมงหนึ่ง
ครับผม
ใช่
เรามารอดูกัน
เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ
ทยอยเดิน
เดินต่อแถวกันจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
นอกจากจะมีน้องแกะ 40 กว่าตัวแล้ว แล้วก็มีน้องกรีน อาหารที่นี่มีอะไรแนะนำบ้างคะ ถ้าเป็นในส่วนของคาเฟ่
ถ้าเป็นเครื่องดื่มเลยเนี่ย
ค่ะ
ของเราแนะนำเป็นอเมริกาโน่เก๊กฮวย แล้วก็มี sparkling เก๊กฮวย อันนี้แบบคิดแบบประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็สดชื่นไปอีกแบบขนมของเราเนี่ยที่แบบน่ารักมากก็จะเป็นเค้กน้องแกะ มันจะเป็นสีขาวสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาล
แล้วนอกจากนี้ค่ะ คนที่มาที่นี่สายถ่ายรูปเนาะ
ค่ะ
เห็นว่าที่นี่มี prop บริการด้วยยังไงคะ
มีเป็นเซตปิกนิกฮิตมากเลยก็จะเป็นลูกโป่งสวรรค์ถ่ายรูปกับท้องฟ้ากับน้องแกะสนามหญ้าอย่างเงี้ยรูปออกมาสวยมากลูกค้าชอบมาก
เห็นว่ามีการอาบน้ำแกะทุกวันเลยหรือวันเว้นวัน
วันเว้นวันค่ะแต่ด้วยจำนวนที่มันเยอะมากเราก็จะทยอยอาบตัวนี้อาบแล้วตัวต่อไปมาอาบเรื่อยๆหรือว่าใครที่แบบอยากมีแกะเป็นของตัวเองเลย
วันเว้นวันนะ
แม่ทุนหัว
ก็แนะนำเป็นแม่ทุนหัวตั้งชื่อให้น้องเสร็จคุณกลับบ้านได้เลยเราดูแลให้
อยากให้ฝากแต่ว่าเป็นภาษาพื้นเมือง
เชิญชวนทุกคนนะครับมาบ้านแกะมาฮื้อแกะต้อนรับนะครับผมมาเล่นสนุกกับแกะนะครับผมครับ
ย้อทรงชัวเลง เดี๋ยวน้อยอบ้านแกะแม่ขี่ท้อเจ้าชัวแรงตัวฉางไปลูก เชอฉางเดี๋ยวน้องแกะซองเก้าช่างท้อชัวแรงตัวสายเต่าสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่บ้านแกะที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขอเชิญทุกคนมาเที่ยวได้ไหนๆก็มาเที่ยวบ้านแกะแล้วอยากให้ทำกิจกรรมกับบ้านแกะหน่อยเรามีน้องแกะเกิดใหม่ได้10 วันยังไม่มีชื่อ อยากให้ช่วยกันตั้งชื่อให้น้องหน่อย อันนี้อันที่1นะ และอันที่2ก็อยากให้ทั้ง3ถ่ายรูปแข่งกัน ใครที่ได้ ลูกเพจโหวตเยอะที่สุด ก็รับรางวัลของบ้านแกะไปแจกให้กับคนที่โหวตได้เลย
และภารกิจถ่ายรูปกับน้องแกะในวันนี้ จะมีเวลาให้คนละ 5 นาที ในการหา prop เครื่องแต่งกายเพิ่มเติมและถ่ายรูปกับน้องแกะ ได้เวลามันหน้ามันโหนกกันแล้วค่ะ ไปลุยกันเลย
คอนเซปต์เหรอคะก็ไม่มีอะไรมากเห็นชุดไหมอะเจ้าสาวไม่ใช่ ก็คืออยากให้มันแบบเป็นพลิ้วๆสีขาวๆที่อยู่ในฝูงแกะสีขาวอะไรเงี้ยจะได้กลมกลืนเนาะแขนตุ๊กตา
ได้สักรูปไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ไม่
ได้รูปไหมคะ
นี่แป๊บนึง
ไปแล้วเนี่ย จริงๆอ่ะไม่ได้คิดคอนเซปต์มาเพราะเห็นชุดน้องป๊อปก็คิดว่าไม่อยากสู้กลัวแพ้แต่แบบรอดูได้เลย
แป๊บนึงนะคะ เหนื่อยค่ะ คอนเซปต์นะคะ มาในชุด farmer ฟาร์มใจฟาร์มแกะค่ะ ก็ตั้งใจมาถ่ายกับน้องแกะที่กำลังอาบน้ำเป็นแบบแม่ทุนหัวอะไรอย่างนี้ก็เลยมาเป็นชุดนี้แล้วก็ถ่ายแบบนี้
อุ้ย
น่ารักมาก
และนี่คือน้องแกะที่เพิ่งคลอดมาประมาณ10 กว่าวันพี่เขาจะเอามาให้เราแข่งกันตั้งชื่อค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอพี่นุ้ยเริ่มเลยค่ะ
ชื่ออะไรนะอยากชื่ออะไรนะชื่อฟูฟ่องเพราะว่าน้องโตมาน้องจะได้มีขนฟูๆน่ารักน่ารักค่ะ
พี่แตงกวาค่ะ
ตั้งใจว่าอยากจะให้น้องชื่อว่าน้องขวัญใจ เพราะว่าใครมาที่นี่ก็จะได้เห็นน้องแล้วน้องเป็นขวัญใจของทุกคนค่ะ
แล้วก็สุดท้ายค่ะอยากให้น้องชื่อน้องเหนืออยากให้น้องชื่อเหนือค่ะเพราะว่าภาคเหนือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบอยากให้มาเลยโดยเฉพาะที่บ้านแกะแม่ขิค่ะ
พี่โจ๊กขอเลือก ชื่อ
ขวัญใจค่ะ
แล้ววันนี้นะคะทางรายการ Pet Lover by Jerhigh ก็มีขนมของ Jerhigh มาฝากน้องกรีนด้วยค่ะไว้ให้น้องกรีนได้ทานเลย
ขอบคุณมากๆค่ะ
ดูทานไม่ได้นะคะ
นอกจากจะมาหาน้องขวัญใจแล้วก็อย่าลืมมาหาน้องกรีนที่เป็น Border Collie ด้วยนะคะ
อย่าลืมเข้าไปร่วมโหวตกันเยอะๆนะคะ ที่แฟนเพจ Pet Lover by Jerhigh กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของ Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย